ลองนึกนะคะถ้าหากว่าคุณได้รับคำพูดจากแพทย์ว่าคุณเป็นมะเร็งในระยะที่อันตรายกับชีวิตตับทางด้านซ้ายถูกทำลายไปแล้วครึ่งหนึ่งและมะเร็งกำลังลามไปที่หลอดเลือดถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ชายวัยเพียงแค่สามสิบปีอย่างภูชนกรักไทยซึ่งก็เป็นผู้สื่อข่าวและผู้ประกาศข่าวของ ที เอ็น เอ็น วัยเพียงแค่สามสิบปีเท่านั้นนะคะไปทำข่าวมาแล้วทั่วทุกภาคของประเทศไทยแต่วันนี้ภูต้องนอนอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อต่อสู้กับมะเร็งติดตามจากรายงานของคุณพัสนันช่างคิดค่ะ
ย้อนรอยไปในอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก
นางองซานซูจีผู้นำพรรค เอ็น แอล ดี พรรคการเมืองฝ่าย
บรรยากาศสั้นๆสำหรับการส่งท้ายสำหรับวันแรกนะฮะวันแรก
เราทำงานหนักเพราะว่า เราเลือกของเราที่เราจะทำงานอย่างนี้แล้ว ปัญหาเดียวที่มันเกิดขึ้นคือผมประมาท ผมประมาทคิดว่ามันไม่เป็นไรยังหนุ่มอยู่ ยังแข็งแรงอยู่ ตายไม่ได้ ผมไม่ยอมตาย นี่คือกำลังใจสำคัญ
เสียงที่แผ่วเบาจากอาการป่วยออกมาจากจิตใจที่เข้มแข็งของภูชนกรักไทย ผู้สื่อข่าวหนุ่มวัย สามสิบปี
รู้ก่อนชนะก่อน
ที่นอนรักษาตัวในโรงพยาบาล ด้วยอาการป่วยโรคมะเร็งตับ ทั้งๆที่วันนี้เป็นวันแห่งการเฉลิมฉลอง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แต่ภูชนกกลับทำได้เพียงแต่นอนอยู่บนเตียง
คืน
โดยมีคนในครอบครัวคอยดูแล
เช้าก็
การใช้ชีวิตในแบบที่คุ้นเคยและการทำงานที่ตัวเองเคยทำมาตลอด แปด ปีต้องหยุดทุกอย่างลงกลางคัน เพื่อเข้ารักษาตัวยับยั้งเชื้อร้าย จากไวรัสตับอักเสบบีที่ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรม สิ่งหนึ่งที่ภูชนกบอกกับทีมข่าว หลังรู้ว่าตัวเองป่วยหนักด้วยเชื้อมะเร็งตับ ว่าความประมาทอย่างเดียวในการใช้ชีวิต คือความคิดที่ว่าตัวเองแข็งแรง จึงละเลย ไม่เคยตรวจสุขภาพ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีสัญญาณในอาการป่วย
ต้องถามอีกต้องถาม
แต่ไม่ได้คิดอะไร เมื่อมารู้ตัวอีกทีอาการป่วยก็หนักแล้ว
แล้วก็มาปัญหาคือทำงานโดยไม่ตรวจสุขภาพเลย พอไม่ตรวจสุขภาพเลยเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรอยู่ในตัวไง จนพอเราเริ่มป่วยเราก็ไปตรวจใช่ไหม ตอนแรกก็ คิดว่าป่วยเป็นเล็กๆน้อยๆคิดว่าป่วยเป็น ไข้หวัด เป็นกระเพาะ อะไรเงี้ย พอตอนหลังเนี่ย ไอ้ที่จะเป็นกระเพาะเนี่ยมันไม่หาย มันท้องอืดไม่หาย ก็เลยตรวจละเอียดขึ้น พอละเอียดขึ้นมันกลับไม่ใช่กระเพาะ มันกลับเป็นมะเร็งตับ แรงมากแล้ว มารู้อีกทีก็คือ แรงในระดับที่ ไม่ควรจะเกิดกับคนอายุสามสิบ
สีหน้าและแววตาของภูชนกยังคงเชื่อว่าจะต้องหายดีและกลับไปทำงานใช้ชีวิตได้ตามปกติ ครอบครัวและคนรอบข้างจึงถือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจชั้นดีที่ทำให้ภูชนกมีกำลังใจสู้กับอาการป่วยในครั้งนี้ที่ถือว่ารุนแรงในชีวิตของเขา
มันเหมือนแล้วเขาชะล่าใจ ว่าเขายังแข็งแรง คงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ และอย่างหนึ่งเขาก็ไม่คิดว่าถ้าเขาเป็นนะเนาะมันจะเป็นเร็วขนาดนี้ไม่มีความคิดถึงขนาดนั้น มีความคิดว่าถ้าเป็นก็ไอ้แค่อย่างยาย เล็กๆน้อยๆคงจะไม่ถึงอย่างนี้หรอกเพราะยังแข็งแรงอ่ะยายก็ตั้งใจว่าหลานต้องหาย หายแน่นอน เพราะกำลังใจมีเยอะมาก ครอบครัวเขาพี่น้องพี่ป้าน้าอาเยอะ มากันทุกวัน แล้วเพื่อนๆมาทุกวันที่ทำงานผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาก็มา
ด้วยสายอาชีพสื่อมวลชนที่มีลักษณะของงานที่ต้องลุยทุกสถานการณ์ เดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยครั้ง ทานอาหารไม่เป็นเวลา พักผ่อนไม่เพียงพอ โดยเพื่อนร่วมงานต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าภูชนกเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับงาน
แต่เขากำลังใจดีใช่ไหม
มีจิตใจของนักสู้
เขาก็จะพยายามแบบ พยายามวางมาดว่าโอ๊ยผมไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมก็ไปรักษานู่นนี่นั่นแต่คือเราดูตาเขาอะเรารู้ว่าเขาอะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าใจไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็เลยบอกว่า เฮ้ยไปพักเถอะไปพักแล้วก็เดี๋ยวพี่คุยกับพี่ติ๊กพี่ติ๊กเนี่ยคือเป็นรองผอ ว่าไม่ต้องให้เขาเป็นห่วงไม่ต้องให้เขาแบบ มามามัวสั่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องการรักษาพยาบาลเนี่ยพี่คุยกับผู้ใหญ่ให้อะไรเงี้ยมันก็แบบเออโอเคก็จะก็คือขอไปพัก
ขณะนี้ภูชนกได้เข้าสู่ขั้นตอนการรักษาอย่างเต็มรูปแบบ โดยต้องทำการฉีดคีโมอย่างน้อยเดือนละครั้ง ครั้งละไม่เกิน สามสิบ นาที เพื่อรักษาเซลล์มะเร็งตับ โดยภูชนกเองจะต้องต่อสู้กับผลข้างเคียงของการฉีดคีโม ทั้งอาการไข้ที่ขึ้นสูงถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส อาการเจ็บที่ตับและเหนื่อยหอบ โดยใน เฟซบุ๊ก ของภูชนกได้มีการโพสต์ข้อความถึงความเคลื่อนไหวต่างๆในการรักษา ภูชนกยังเชื่อเสมอว่าต้องหายเป็นปกติ เขาบอกกับคนรอบข้างเสมอว่าจะให้ผมทำอะไรก็ได้ ผมยังไม่อยากตาย ผมยังมีคนที่ผมรักต้องดูแล เอกรักษ์นามวงศาถ่ายภาพ พัสนันช่างคิด รายงาน